ยับแค่ เก้าสิบสอง เท่านั้น เอ้ยขยับแค่
ครับผม
สอง คะแนนเท่านั้น
ใช่ น้อยมากๆ
เป็น เก้าสิบสาม
ก็ดูกันนะครับทางฝั่งของเรสตอนนี้ถ้าได้บูย่านี้จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม
ครับ อืม อย่างน้อยพยายามแซงตัวโทดักขึ้นไปให้ได้เนี่ย ไล่จี้โบสตาร์หน่อยก็ยังดีครับ แล้วก็ต้องจับตาทางด้านตัว V Gaming กับ P Sport ด้วย แย่งอันดับ หก กันอยู่ครับ
ครับผม ในเมื่อหกโดดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ซ้ำกันเนี่ยแบบนี้โดดที่เจ็ดและแปดมีโอกาสที่เรสจะได้ไหมถ้ายังมาตรฐานนี้เป็นไปได้นะ
มีมี ผมเชียร์ทีมไทยเสมอยังไงก็สบาย
น่าถูกต้อง อ่ะนี่ฮะลงมาเจอกันเร็วเลยครับพี
ครับ
อี Sport กับน่าจะ ไอ เจ ใช่ไหม ไอ เจ ฮะ ไอเจ
ไอเจ ฮะ
เอาไงดีฮะแหมจ้องๆฮะเดอะแชง อยากไล่อยากโดนหรือเปล่าเอาไง
บริเวณซากเครื่องบินครับ
แหม
พี Sport ต้องไม่เสียนะครับ ไฟนี้
ครับผม โหแต่ดูแล้วน่าจะ ต้องลองงัดดูครับ ไอ เจ ครับตอนนี้ หาทางฮะอยากไปแต่ไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่นะฮะ
อืม
อ่ะมาดูทางฝั่งนี้แทนกันละกันทางฝั่งของโฮมบือยแรงกิ้งครับเจองานยากเลยฮะเอาไงไบรอันได้มาหนึ่งก่อนน่าจะทางฝั่งของบีทนะครับตรงนี้ฮะยังไง
อ ม ครับ
โอ้โหไม่ไหวครับโดนทางฝั่งไฟชิงไปฮะได้มาอีกครับ
แล้วโพโค่กำลังขยับเข้ามารับต่อครับ โอ้โห นึกว่าอินโดนะเล่นแบบนี้ครับ มือที่สามสม่ำเสมอ
ใช่ฮะโอ้โหชาร์จรอซ้อนแล้วครับผมแรงกิ้งนี่ ไม่รู้ว่าจะสวนต่อด้วยหรือเปล่าว่าลงใกล้ๆนั้นมีโทแดกด้วยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มีชาคิดที่คอยเช็คพื้นที่อยู่บริเวณหอคอย
โอ้โห
น่าจะเห็นโพโค่เต็มๆอะ
ครับผม แต่เกาข่าวดูครับเมอร์ซี่ค่อยๆเดินหามาแล้วครับเห็นว่ามีวอลมีคนตรงนี้แหละเจอโฮมบอยไปก่อนหนึ่งชุดเมอร์ซี่เอาไงดีครับผมรอเล็งยิงแล้วได้ไหม มีวอลนะอ่าเปิดวอลคืนมาเหมือนกันแล้วซ้ายรู้ว่ามีคนนะลองยิงแย่เข้าไปก่อนแล้วเจอคนอยู่ข้างในแต่ว่าเอาชัวร์ไว้แล้วค่อยๆเก็บไปครับได้มาหนึ่ง elim ฮะ
โพโค่วันนี้เนียนมากครับเล่นดีมาก
อืม ใช่
แต่โฮมบอยครับตรงนี้สองอีลิม ที่เก็บมาอุ้ยค่อยๆ อีกหนึ่งอย่างนะวันนี้แอบกันเก่งมากเลยอ่ะ
อืม
เกือบตัวรอดออกไปได้ในหลายๆครั้งนะครับ
นอนเก่งหมอบเก่งนะหลายๆทีมนะครับหลบหลบล่อมซ่อนซ่อนอุ๊ยเจมบาว
อืม ครับ
เจอเปล่าโพโค่เดินผ่านหน้ามาอย่างนี้แล้วโดนไปก่อนเลยหลังหินมหาสนุกตรงนี้ครับได้ไปหนึ่งแล้วชาร์จมาจะยิงแต่ว่าหันเหลี่ยมผิดโอ้กลายเป็นว่าเมอร์ซี่ได้คืนไปครับแค่หวาเสียวนิดหน่อยครับผม
อ้าว แล้วก็ชุบสิบแปดเดียได้ด้วยครับ ช็อตที่แดงขึ้นไปนี่ก็กลายไปว่าขึ้นไปโดนยิงด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะมีคนที่รอยิงจากด้านบนด้วยครับโพโค่
ครับผม ทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าถ้าเก็บเมื่อกี้ได้สองหนึ่งนี่จะดีเลยนะฮะเนี่ยน่าเสียดายฮะ
อืมอ่ะเอ็กแพนครับ มาดูว่าจะเอาคะแนนตรงนี้คืนได้ไหมแล้วเจอทีมแฟดอย่างนี้น่าจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งครับ
โอ้ชินเจ็บ อื
ใกล้ๆนี่มี
ม
เอ วี อาร์ ที่แอบอยู่ในบ้านด้วยตรงนั้นหนึ่งคน ตามตามแล้วเจอไหมเจอไหมเจอรอบนี้เจอเอ้ยแต่ว่าไปโดนเทมาแต่ไม่เป็นไรครับยังมีเพื่อนตามมารับได้ทันครับเอ็กรอยเดี๋ยวก็ชุบขึ้นมาได้
อุ๊ยอุ๊ยโอ๊ย อืมเอ้า แต่ กลายเป็นว่าจะไม่ง่ายเข้าซะแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ Expand ครับ
ครับ
เจออยู่ข้างๆนั่นแหละครับ แล้วเป็นทางฝั่งของแฟลชที่ต้องการแต้มด้วยอาร์ทิมิสมาในจังหวะนี้ได้หรือเปล่าดีเอ็กเซลมาดูทางฝั่งของคอบบ้านะครับผมตั้ง wall เอาไว้ หลาย wall wall เยอะแต่ถ้าเลี้ยวหน้าข้างหน้าเจอแน่นอนครับจะไปหรือเปล่าเพื่อนดันมาพร้อมกันในจังหวะที่ชินรอจังหวะยิงอยู่เหมือนกันแต่เหมือนจะไม่ไหวแล้วเป็นทางฝั่งเอ็กซ์ที่โดนไปก่อนแล้วตามด้วยอาร์เทมิสไปครับผมหนึ่ง elim ตามมาในจังหวะนี้ครับแฟดเจ็บอยู่แล้วหายไปอีกหนึ่งเหลือยานบินกับบิโอได้หรือเปล่าพยายามจะยิงแต่ โอ้โหไม่ไหวครับ
Expand ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ คือถ้าจะบอกว่าทีมแฟดต้องการคะแนน Expand ต้องการกว่าเยอะนะ
ใช่ฮะ
ตอนนี้เพื่อที่จะกลับไปเป็นแคนดิเดตรุ่น top six ให้ได้ครับ แต่กลายว่าทางด้านทีมแฟดปิดตรงนี้จบ สิบสอง ไป Expand ตอนนี้น่าจะหน้ามืดไปแล้วครับ
จริงครับจะยากเลยฮะ
คิดอะไรไม่ออก เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เหลือแผนไว้ชุบหรือไว้ถอยเลย ซึ่งจริงๆอ่ะ Expand เป็นทีมที่เล่นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น เขาเป็นทีมที่ไม่ค่อยชุบนะ
ถูกฮะ
คือเล่นนะเล่นเต็มที่จะชุบก็ต่อเมื่อมีจังหวะเท่านั้นครับ
ครับผม
แต่ดูเหมือนนะตอนนี้เหมือนมันจะไม่คุ้มซะแล้วครับ
อืม ใช่ฮะและนี่ฮะทางฝั่งของ P eSport มาไล่ในส่วนของ ไอ เจ ต่ออีกแล้วแล้วโอ้โหฮองการโดนไปก่อนในจังหวะนี้ร่วงไปฮะเอายังไงดีฮะทางฝั่งของบานต้องถอยเลยนะอุ้ย
ครับ
ระเบิดลงขนาดนี้ฮะงัดเข้าไปรัวๆเหมือนกันแล้วนี่ฮะเนโร โอ้โหได้มาสองเลยฮะแล้วหนึ่ง elim ตามมาติดๆและน่าจะไม่ยากครับที่จะไล่เก็บตรงนี้ให้ฮะ ไอ เจ น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังจะเตรียมตัวออกในจังหวะนี้จากทางฝั่งของ พี Sport ที่ลุกเข้ามาขนาดนี้ฮะ
ยัง ไม่จบนะครับตัวนี้ทางด้านไอเจยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับหนึ่งคนไฟกันนานนะ
ยัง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  ยังดื้ออยู่นะ เออ
เพราะว่าตอนแรกที่เขาโดดลงมาก็อยู่ตรงเนี้ยกล้องตามมาหนึ่งทีก็อยู่ตรงซากเครื่องบินตรงเนี้ยแต่ว่ามันเป็นขอบวงพอดีด้วยครับก็เลยไม่ได้มีความจำเป็นต้องมูฟนะครับ
อ่าใช่ เหมือนพยายามจะเน้นทิ้งหนึ่งแล้วรีบดึงออกมาเนาะพยายามไม่ยอมให้จบแบบเบสเซ็ตเด็ดขาดนะก็ยังถือว่ายังได้ดิ้นต่อนะฮะ
อืม ครับ ตัว ไอ เจ แต่ว่าไม่ไม่กล้าเดินเท่าไหร่ครับจังหวะนี้
อ่ะ
ต้องรอครับรอเพื่อนลงมาอีกหนึ่งคน
น่าจะเป็นการยากครับแต่ว่ามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะใกล้ๆในจอมีเรสมีโพโคแล้วด้านบนนั้นใครโดนยิงฮะเอาเป็นทางฝั่งเจมบาวนั่นเองนะที่โดนยิงอยู่ฮะจากโฮมบอยส์นะฮะ
ครับ โฮมบอยก็เดือดขึ้นเรื่อยๆนะแต่วันนี้ทีมที่เดือดสุดก็คือทีมนี้นะครับโพโค่ครับ
อืม ใช่ฮะ
เก็บคะแนนจนมาล้างอันดับสองได้จากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ไม่ติด top หกด้วยซ้ำครับ
ครับผม โอ้โหพักเฟสสักนิดหนึ่งนะครับผมในตอนนี้คือกลายเป็นว่า แต่ละทีมฮะพยายามจะมาเน้นหาของเพิ่มก่อนนะครับในตอนนี้ฮะ อ่ะ โฮมบอยใกล้ๆมีสเปซกับเจมบาวอยู่แล้วก็มีโพโค่ตรงมุมนั้นนะฮะจะชนกันหรือไม่ หรือว่าจะเซฟอ่านั่นแหละฮะเดินมาก่อนเจอก่อนเหมือนกันนะทางฝั่งเจมบาวใช่
เจบอลดีกว่าครับ เจบอลดีกว่าโอ้ยแต่แดดหนีแล้วปาแฟดฟีดติดตรงนี้ด้วย
อุ้ยแต่ อืม
ออมเข้ามาออมเข้ามาโอ้โหแล้วกลายเป็นธนาราชครับตอนแรกนี้เจบอลดีกว่าแต่สุดท้ายเขาดีกว่าในตอนท้ายครับเขามาปิดตรงนี้ได้ครับโบโคหนึ่งหนึ่งก็เก่งครับ
โอ้โห โอ้แต่จังหวะแดชเมื่อกี้นี่คือเหมือนมีโยกโยกหลบๆด้วยเหมือนกันนะแล้วหาไม่เจอ
อืม นี่คือ
นิดนึงเกือบไป
สาเหตุที่เขาเล่นกันสี่ทัศยานะมันประยุกต์ใช้ได้หลากหลายครับ
ครับผม ใช่ฮะ
เก็บเหรียญไปเรื่อยๆด้วยทางด้านโพโค่ครบเครื่องจริง
อ่ะดูมุมนี้ครับ วี จี เอ็ม ครับกำลังจะเจอกับ เอ วี อาร์ ต่อเนื่องเลยครับแต่ว่าเรนเจอร์โดนยิงเคาะไปเจ็บเหมือนกันพอสมควร ต้องหาโอกาสเข้าทำต่อไปฮะตอนนี้
อืม
วี จีเอ็ม ครับเอาไงต่อดี วอไปตั้งก่อนนะฮะ อ่ะแย่ระเบิดไปหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแถวนั้นนะครับผม ไปพุ่งพุ่งไหม น่า มีเชิงหนาเหมือนกันนะตรงนี้แล้วให้ข้างหลังเก็บให้เหมือนมาหลอกสายตาแล้วให้เพื่อนยิงจากระยะไกลนะฮะแต่ว่าด้านบนวอยด็อกอุ้ยยังไงฮะ
อู้ยแล้วพี อี ยังตามล่าไอเจไม่หยุดไม่หย่อนครับส่วนทางด้านวี
อู้เจ้า
จี เอ็ม นี่ก็อยากได้แต้มเพื่อที่จะไปติดอันดับหกเหมือนกันเพราะตอนนี้เขาได้ขึ้นมาสู่อันดับที่เจ็ดแล้วฮะ
ครับผมโอ้ไล่จับนานเหลือเกินฮะ เจอไหมอู้จังหวะนี้กระโดดมาก่อนแต่ว่านี่ฮะจังหวะได้หันไปสวนคมกว่าคาบีฮะได้มาอีกหนึ่ง
ตั้งแต่โดดที่แล้วเป็นต้นมาไฟแต่ละไฟนานขึ้นแล้วก็ทีมที่ elim เนี่ยก็ยากขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับแล้วนี่
เหมือนชุบกันเยอะขึ้นแล้วก็พยายามที่จะเก็บคะแนนกันมากขึ้นด้วยความที่สัญชาตญาณมันคงรู้แล้วละครับว่านี่มันคือโดดท้ายๆแล้วอะ
ใช่ครับผมอ้อมหลังมาครับแห่ในจังหวะที่ตามมาเห็นหลังไวๆแล้วยิงได้ในจังหวะนี้ร่วงไปก่อนเลยฮะ
ดังนั้นโดดที่แปดโดดหน้าโดดสุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะช้ากว่านี้อีกนะผมว่า
ครับผมไม่ก็อาจจะเร็วสุดๆไปเลยนะคิดในอีกมุมหนึ่งคือทุกคนสู้แหลกอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ
อ่ะกอดคาย ตอนนี้เหลือคนเดียวครับ เอ วี อาร์ ครับจะทำอย่างไรดีฮะ
ต้องแอบไปเรื่อยๆแหละครับยามีสามกล่องยังโชคดีที่วงตัวนี้มันแค่วงสองนะ
อืม ใช่
ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ นี่ กินเห็ดเพิ่มไปด้วย
อ่ากินเห็ดไปก่อน โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ยโอ้โห
เพิ่มตัวของเกราะ โทดักกับธนาริเวอร์เลสครับ
วาร์ปอย่างไกลเลยในจังหวะนี้อุ้ย
เราเด้งมาตรงนี้รอรับอยู่แล้วครับทางด้านฝั่งของตัวชิลเล่นกันมานี่จะเป็นใครที่ล่วงก่อนครับแต่จำนวนเนี่ยพื้นที่เหมือนจะเป็นทางด้านโทดักที่ดูจะดีกว่าหรือเปล่าทางด้านโพซี่เขาไปเก็บมาเป็นริเวอร์เลสดีกว่าเยอะครับเข้ามากดตรงนี้หายไปสองคนแล้วกำลังจะหายสามด้วยหายสามด้วยเพราะว่าตรงนี้ทางด้านมุนเจมาเอาให้ครับน่าจะกลายเป็นโทดักที่ต้อง elim ออกเป็นทีมต่อไปหรือเปล่าเพราะคนที่สี่เขายังอยู่ในวงไฟไม่ได้ออกไปชุบด้วยและจบสิบเอ็ดในทันทีครับจบอันดับสิบเอ็ดครับโทดัก
อุ้ย โอ
มีโอกาสโดน้ริเวอร์เลสแซงแบบโดยตรงเลยครับแบบนี้
ยังไงก็เป็นคู่แข่งกันตรงๆอยู่แล้วด้วยนะในตอนนี้ฮะ
เพราะคะแนนเท่ากันต่างแค่จำนวน Booyah นะครับ
ใช่แล้วคือ
แล้วแบบนี้ริเวอร์เลสมีโอกาสขึ้นไปรั้งอันดับสามด้วยถ้าเกิดโพโค่ทำผลงานถ้าเกิดยังไงโทดักทำผลงานไม่ดีอยู่แล้วมีโอกาสขึ้นไปรั้งอันดับสามแน่นอนอยู่ที่ว่าจะขึ้นไปไต่อันดับสองได้ไหมนะครับ
อืมอืม โอ้แต่ตอนนี้ก็คือสบายใจได้แล้วนะทางฝั่งของเรดนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้ยังไงก็ต้องเน้นให้ได้เยอะกว่านี้นะ
อืม ครับ
ในส่วนของทั้งอีลิมแล้วก็ในส่วนของแต้ม placement นะครับผม
ถ้าโดดนี้ทำได้ดีผมว่าริเวอร์เลสลุ้นอันดับสองได้เลย
อืม
ก็คือไป ภาวนาให้โพโค่เขาทำผลงานไม่ดีอ่ะ
ใช่
ก็สามารถที่จะขึ้นได้หรือไม่ก็ตัดโดยตรงอย่างเงี้ยด้วยตัวเองแบบนี้ก็ดีครับ
อืมถูกต้องนะเหมือนทับชนกันเลยนะว่าใครเจ๋งกว่ากันนะครับประมาณนี้อ่ะ
อืม
พี Sport ครับลงมาหาของกันต่อไปฮะตอนนี้ ไม่รีบไม่ร้อนนะฮะ
ทำลายตัวไอวอลไปหกครั้งแล้วนะครับตัวของเนโร
ครับผม เอา เจ วี ไปยิงในส่วนของ วี จี เอ็ม นะครับผม
ไอเจ ยังไม่ยอมอีก
โอ้ดื้อ
เดอะแชงไปตามกลับมาครบแก๊งครับตอนนี้ครบสี่คนแล้ว
อันนี้ดูฮะ ลิมิตยิงอยู่ตอนนี้คูก้าชาร์จมาครับ ซ้ำไปก่อนในจังหวะนี้ได้ไปครับ ทางฝั่งของวีทานโดนไปหนึ่งฮะ อ่ะสองไอริมฮะ
ครับ
เอาต่อเลยป้าแต่ วี จี เอ็ม เหมือนออกไปเลยฮะ เล่นอยู่นอกวงแล้วเหลือสองคน เอ วี อาร์ ดึงมาอีกสาม
อืม
โอ้โห
เนี่ยถึงบอกว่าพอเกมมันดึงช้าทีมอย่าง ไอ เจ อย่าง เอ วี อาร์ เขาจะได้โอกาสจังหวะเล่นเรื่อยๆนะแต่ว่าตรงนี้
อืม
เอ วี อาร์ ที่เหลืออยู่ที่หล่นมาจากบนฟ้าโยกมาเนี่ยทางด้าน เจ วี พยายามจะสอยอยู่ครับโอ้โหเจอหลายที่เลยรู้เลยว่ามีคนหล่นลงมาตรงไหนบ้าง
เออ
แล้วทางด้านคูก้าเข้ามาเก็บอีลิมตรงนี้ฟรีได้ครับสามอีลิมไปแล้ว เจ วี
ทำได้ดีฮะ จังหวะเก็บงานตรงนี้ไปครับ ละเอียดดีฮะ
ครับ
อ่ะ ไอ เจ พี อี Sport เอ วี อาร์ โอ้โห ตรงนี้พื้นที่ชนชนกันเยอะๆ
อืม
โดดข้ามมายังไงดีครับมุมนี้ อ่ะ เจอกันอยู่ครับ แอล บี ที ได้ไหมน่าเรียบร้อยครับผม ไม่มีอะไรแปลกก็เก็บปกตินะฮะ
ใช่ครับคมกว่าครับ แอล บี ที มีสองชาร์จด้วย
ครับผม เอาละสิฮะ พื้นที่การขยับตรงนี้ยังไงดีครับ โพโคเจอกับโฮมบอยเลยฮะเนี่ย โอ้โห สเปดยิงเคาะมา แต่ว่าต้องระวังนะ เหมือนจะมีมือที่สามหรือเปล่าเอ่ย ไอเรตรงนี้ค่อนข้างมีหลายทีมเลยฮะ แล้วชาร์จไปในจังหวะนี้ไหวไหมเจมบอล ลองหาเหลี่ยมเล่นดูแต่เหมือนจะยังหาไม่ได้ฮะ ตอนนี้ โอ้โห ติดวอลแน่นไปหมด ติดทุกที่ มีทุกมุมยังไงดีครับผมทางฝั่งของลีม หย่อนระเบิดเข้าไปก่อนเพื่อทำลายวอลไปก่อนให้ในจังหวะนี้ก็ผมไปทางเอทีที่โดนตามมาทางของบีสฮะ แล้วตามมาอีกเป็นเจมบอลได้ไปฮะ ตรงนี้ไฟอิสยิงอยู่
อืม
แล้วเหมือนนอกวงเป็น เจ วี ออกัสปินกับชินด้วยนะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าโพโคแอบล่วงๆเหมือนกันนะฮะโอ้แต่ว่าดึงกลับมาได้แล้วครับถ้าเป็นแบบนี้เป็นนาโฮบอยที่จบอันดับสิบไปแล้วสิบแปดเดียชุบไม่ทันครับ
นั่นสิฮะ โอเค อ่า ใช่ฮะ สิบอิลิมฮะ โพโค่ตอนนี้ฮะ ค่อนข้างมีความสดใสเลยในเรื่องของอันดับและคะแนนฮะ
แล้วทีมแฟดเจอกับ เจ วี อาร์เทมิสล่วงลงไปก่อนครับเหลือแค่เบโอกับยานบินไม่มีอาร์เทมิสแล้วแบบนี้ค่อนข้างจะสบายใจได้เพราะฝั่ง
อุ้ย ใช่ฮะ
เจ วี จำนวนคนเยอะกว่าแน่นอนครับมีอยู่สามคนแต่ว่ากำลังโดนยานบินเจาะเรื่อยๆอาเบโอโดนแล้วครับตรงนี้เป็นทางด้านฝั่งตัวโอกาสที่ตามไปเก็บมาได้ครับเหลือแค่คนเดียวแล้วทีมแฟดจบเก้าครับ
โอ้โห
วี จี เอ็ม จบไปหรือยัง วีจี
น่าจะยัง
เอ็ม ยังไม่จบด้วยครับ
ยังไม่จบใช่ฮะ
โอ้โหแบบนี้ วี จี เอ็ม ยิ้มครับเพราะว่ารอเล่นกับทางด้านตัวทีมแฟดอยู่แต่ว่า วี จี เอ็ม เนี่ยต่อให้ยังไม่จบเนี่ยแต่จำนวนคนก็ดูจะไม่สู้ดีนักครับจำนวนคนน้อยมากๆแล้วทางด้านตัว
เอเวอร์เข้าฮะ
Radical ครับ เอ วี อาร์ จบอันดับแปดไป
ใช่จบแปดโอ้แต่บนหลังคาที่แรงกิ้งพยายามจะยิงไล่เคาะมาอยู่ต้องระวังฮะ
แรงกิ้งจำนวนคนเขาเยอะกว่านะครับตัวของ
อื
เจ วี อาจจะต้อง
อ
reposition กันก่อนครับที่จะเล่น
ใช่ฮะ เหลือเจ็ดทีมฮะไกลๆนั่นสิฮะ
เนี่ย วี จี เอ็ม ยังเหลืออยู่ เอาแล้วหนีลงมาโปเตเต้บอกกะจะมาตั้งตัวซะหน่อยเอาตรงนี้ทำลายไอ้วอลไปเลยแล้วขออนุญาตขออนุญาตเลยนะเพื่อน
เฮ้ย โอ้โห เก็บ ขออนุญาตครับ
เก็บคะแนนมาตรงนี้แล้วเก็บ
เออ
วี จี เอ็ม ให้จบเจ็ดไปตามทีมแฟดไปติดๆเลยแบบนี้ทีมแฟดหายใจโล่งนิดนึง
เนี่ยนึกว่าจะ
นึกว่าจะโดนแซงซะแล้ว
โดน นั่นสิ หวาเสียวหวาเสียวอยู่เหมือนกันนะดูแรงกิ้งตัวนี้ต่อมีห้า elim ฮะยังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะจ่าขีดพันแผลรอไป
ครับ ทีมไหนมาเจอ เจ วี ช่วงนี้แอบลำบากนะเพราะ เจ วี เขาพร้อมที่จะสู้ตายอยู่แล้วนะครับ
ใช่ คมกว่าด้วยนะ
คมกว่าด้วยคือฝีมือการยิงอ่ะมีอยู่แล้วรอบนี้ก็เหมือนเพิ่มความกล้าเข้าไปเพราะว่ายังไงคะแนนเขาก็ถึงรอบต่อไปแล้วอะ
อึ๊บ ครับผม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเล่นได้กับทุกทีมแล้วก็ต่อให้อยู่แยกคนเดียวถ้าจะปะทะก็พร้อมปะทะครับ
อ่ะ เอาไอเจตรงนี้เจอเรสอยู่เหมือนกันครับเนมเลสค่อนข้างไล่ลึกเหมือนกันเลมิวนอนพันแผลอยู่ตรงนี้
อ่ะริเวอร์เลส ครับ
ยังไงดีครับอุ้ยหลังแตกมาจากทางฝั่งบุญเจมาจัดให้อีกหนึ่งเม็ดมีไหม
โอ้ยเฮ้ยแล้วถ้ายิงโปโค่ได้นะ
เอ้ยโอ้โห
รู้เรื่องเหมือนกันนะถ้ายิงมาตรงนี้รอซัดทางหน้าตรงเรียมอยู่สมิงเจอแล้วสปอร์ตแต่สปอร์ตเจอแล้วแต่ว่ายิงไม่ล่วงครับ มาตรงนี้เลยทางหน้าตัวเอโพซี่เห็นทางหน้าลีมอยู่ใกล้ๆขอแค่อย่าล้มไปก่อนแล้วทางหน้าตัวเนมเลดยังพัวพันกับทางหน้าตัวของไอเจอยู่ครับอาจจะต้องขยับไป regroup กับเพื่อนแล้วก็เล่นกับโพโค่แล้วครับแบบนี้ แล้วโปเตเต้ไปน็อกดาวน์ทางหน้าฝั่งตัวแฮงกับไบอันมาได้ครับถึงแม้จำนวนคนเนี่ยเหมือนจะน้อยกว่าแต่ก็ยังเก็บทางหน้าตัวแรงกิ้งมาแล้วทางหน้าดิวเลสกำลังกดทางหน้าตัวฝั่งโพโค่อยู่ออกการไปเก็บแรงกิ้งมาแทบจะหมดทีมอยู่แล้วแล้วทางหน้าแรงกิ้งจบอันดับหกไปก่อนครับแต่ว่าโพโค่ไหลเข้าวงได้อีกแล้วก่อนที่จะเก็บไอเจไปครับ
อืม หมดเลย ยังโอซาเกาะที่ห้ามาได้ครับ ไอ เจ ในตอนนี้ครับเรสมีเจ็ดอีลิมกำลังมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยฮะน่าจะต้องรอดูไฟต์ต่อไป
อืม เล่นได้
ใกล้ๆโพโค่นะ
ใช่
อุ
เล่นได้ตรงนี้ยังไงขอบวงมันกว้างแล้วก็ไม่มีใครดักขอบวงอยู่แล้วเจวีวาร์ปเข้ามาเลยลิมิตล่วงลงไปก่อนทางด้าน
้ย เฮ้ย
แอล บี ที ยิงทางด้านลิมิตล่วงลงไปครับเหลือออกัสกับโปเตเต้แล้วก็คูก้าอย่างน้อยสามตีกับพีสปอร์ตครับ
โอ้ไหวไหมฮะเนี่ยตรงนี้ต้องดูใกล้ๆนะ พี อี ก็พยายามจะยื้อสุดชีวิตเหมือนกันหามุมเล่นไม่ยอมลงมาโดน ง่ายๆฮะเอาสิจังหวะลงเนี่ยอันตรายฮะ
ใช่ครับ
เจ วี จะทำยังไงฮะ
ยึดบริเวณหลังคาอยู่แล้ววงมันไปเข้าทางทางด้านริเวอร์เลสเป็นอีกครั้งที่ริเวอร์เลสได้เข้าวงก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะไปได้ถึงบูย่าไหมครับ
นั่นสิฮะเอาแล้วยังไงครับ
ปล่อยเขายิงกันไป
เออรอไป
ปล่อยเขายิงกันไปแล้วออกัสล่วงลงมาแต่ว่าทางด้านเจวีพยายามจะตัดกำลังพีสปอร์ตให้มากที่สุดทางด้านเมอร์ซี่มาขโมย
เฮ้ย
elim ตรงนี้ของทางด้านฝั่งพีสปอร์ตไปครับยิงเก็บของคนของ เจ วี ไปได้ก็คือออกัสครับ
โอ้เหลือสองคนด้วยฮะตอนนี้จะเล่นอย่างไรดีฮะ
โพโค่เขาก็ไม่เข้านะ
น่าสิฮะ นี่ก็คือเห็นแล้วนะสมิงอุ๊ย
ช่วยส่ง ช่วยส่งให้ครับสมิงตรงนี้ ใครออกมาประตูวาร์ปไหมดักรอเลยแต่ว่าถ้าไม่มีใครออกมาเนี่ยเดี๋ยวเพอๆผมว่าเดี๋ยวรีเวอร์เลสไปเองนะครับถ้าเป็นแบบนี้
ระวังนิดนึงฮะมาแล้วครับทางฝั่ง พี อี Sport ค่อยๆเจาะขวามาเรื่อยๆฮะ
ครับ
จะ rotate เลยไหมหรือว่าจะเล่นมุมไหนยังไงดีฮะตอนนี้ค่อยๆขยับออกมาทางฝั่งของเรส การปรับพื้นที่ตัวเองเล่นนิดนึงฮะ
โอ้ย รอบนี้วงจบที่โล่งครับไม่มีที่กำบังให้แต่ละทีมสักเท่าไหร่
ใช่ฮะ ครับผม
ไม่แน่แบบนี้รีเวอร์เลสอาจจะสามารถทำได้ก็ได้ครับเพราะถือว่าเล่นเกมบุกกันหมดครับแล้วทางด้านคูก้ายังตามมาเก็บทางด้านของอันครับเจวียังไม่ยอมจบลงไปง่ายๆทางด้านพีเหลือแค่
อืม
แอล บี ที ทีมเดียวมีโอกาสจะจบอันดับสี่สูงมากครับฝั่งของทางด้านพีสปอร์ตทางด้านรีเวอร์เลสกลาง ice wall ไว้ก่อนจำนวน ice wall ยังเยอะอยู่ครับแต่ละคนนี่มีหลากหลายแต่ว่าตรงนี้สวนกลับมา แอล บี ที คมกว่าปิดให้ทางด้านฝั่งของตัวเจวีจบอันดับสี่ไปได้แล้วพีสปอร์ตรั้งอันดับสามครับตอนนี้
เฮ้ย โอ้อันตรายแล้วครับตอนนี้ทางฝั่งของเรสต้องรอดูจังหวะให้ดีนะ พีสปอร์ตพร้อมลุกเข้ามาเหมือนกันนะแต่ว่ามุมนี้ก็ไม่น่าไว้ใจเหมือนกันนะทางฝั่งของ
อืม ครับ
ด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะต้องระวังให้ดึงฮะเพราะว่าโพโค่เขารออยู่ฮะ
ใช่ครับ แอล บี ที แอล บี ที โดนจ่ออยู่ริเวอร์เลส
เจาะวอลไป
จ่ออยู่แล้วเจอเจอแล้วยิงแล้วจะได้คะแนนอีลิมหรือเปล่าเพราะโพโครอขโมยอยู่ครับ
เจาะไปอึ๊บ เร็วช่วยกัน
เรียบร้อยเป็นทางด้านฝั่งตัวสมิงเก็บทางด้าน
อืม
แอลบี ที ได้ที่เหลือก็คือดวล สี่สี่ กับโพโคถ้าตัดตรงนี้ได้ความมั่นใจมาแน่นอนครับ
ต้องดูฮะจังหวะมีโอกาสที่จะแซงได้ด้วยเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยทั้งคู่ตอนนี้ฮะ
ไทยแลนด์
เอาไงดี
ไทยแลนด์ปูนปูน
ไปไป
ไทยแลนด์ปูนปูนไปก่อนเลยทางด้านริเวอร์เลสตรงนี้เฮ้ยแล้วทางด้านโพโคคนไม่ครบ
ไป เอา
คนไม่ครบแบบนี้ก็สบายดิทางด้านตรงรีมลงลงไปหนึ่งคนลงลงไปหนึ่งคนเหลือแค่สองคนทางด้านเกาะกำลังจะแตกแล้วแต่ว่าทางด้านฝั่งริเวอร์เลสก็เกาะแตกเหมือนกันแล้วเบอร์ซี่หายไปแบบนี้สบายรอรับคะแนนรอเก็บบูย่าเพราะเหลือแค่สิบแปดเดียวคนเดียวกอกไปเพื่อนกอกไปเพื่อนยิงไปปักเข็มขึ้นมาก็ยิงลงไปทีทียิงลงไปหนึ่งทีกดลงมาลือเบอร์ซี่ลือเบอร์ซี่พร้อมจะเล่นตรงนี้แต่ว่าไม่ไหวครับในที่สุดโพโคสตาร์จบในแค่อันดับสองริเวอร์เลสคว้าบูย่าจนได้แล้วเป็นการชนะเหนือโพโคด้วยครับ
เอา โอ้ โห แล้วนี่ยังไงฮะอ่ะท่าไหนอ่ะยกบ้างเออ
ยกบ้างยกบ้าง อืม